การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานะครับได้มีมาตรการในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทางกฟผ.หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับก็ไม่นิ่งนอนใจ เรามีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายมาตรการด้วยกันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน อย่างมาตรการแรกนะครับก็จะเป็นมาตรการเรื่องของการช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากับพี่น้องประชาชน ที่เป็นประเภทที่อยู่อาศัย แล้วก็ประเภทธุรกิจขนาดเล็กเป็นสองประเภทนะครับซึ่งเราจะมีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟให้ ในช่วงเดือนกรกฎาคม และสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นเวลาสองเดือนนะครับโดยเราได้ใช้ ฐาน การคำนวณ จากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นฐานให้นะครับ
จากสถานการณ์โควิดที่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันนี้การ ประปาส่วนภูมิภาคก็ได้รับ ข้อสั่งการจากมติครม.นะครับ ให้สนับสนุนในเรื่องการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับ ดังนั้นจึงมีคำสั่งลดค่าน้ำประปาประจำเดือนกรกฎาคมสิงหา สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกเป็นระยะเวลา สอง เดือนนะครับ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการลด การใช้น้ำในครั้งนี้ก็คือประเภท หนึ่งคือประเภทที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเป็น บ้านพักหรือหอพักที่ไม่ได้ประกอบธุรกิจใดๆนะครับ สองก็คือประเภทธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่ได้จ้างแรงงานหรืออะไรเป็นการ ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยไม่ได้มีเครื่องจักรเครื่องกลอะไรมาเป็นตัวประกอบมากนะครับ อันนี้ก็มีสองกลุ่มหลักๆที่ผู้ใช้น้ำท่านจะได้รับในการส่วนลด